หมอหมูสู้มะเร็งค่ะก็ได้มีการระดมทุนนะคะในการช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่มีผู้มาใช้บริการแล้วก็บุคลากรนะคะร่วมบริจาคกันอย่างคึกคักค่ะ คณะมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็งนำโดยนายแพทย์อนิรุทธนิรนาถหรือหมอหมูศัลยแพทย์มะเร็งวิทยาผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งเต้านมและเป็นผู้ก่อตั้งเพจหมอหมูสู้มะเร็งได้เดินทางถึงโรงพยาบาลหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อประชาสัมพันธ์โครงการรวมใจไทยต้านภัยมะเร็งและรับบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งที่ยากไร้พร้อมทั้งแจกจ่ายแผ่นพับให้ความรู้ด้านโรคมะเร็งแก่ผู้มาใช้บริการตามแผนกต่างๆของโรงพยาบาลหาดใหญ่มีผู้ป่วยและญาติรวมถึงเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลร่วมบริจาคกันเป็นจำนวนมาก
หมอหมูกล่าวว่าโครงการดังกล่าวนะครับเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม 2565 ผ่านกิจกรรมปั่นจักรยานออกเดินทางไปทุกจังหวัดทั่วประเทศ เพื่อรับบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้ ขณะนี้ปั่นไปแล้ว 75 จังหวัด เหลืออีก 2 จังหวัดครับก็คือนครศรีธรรมราช และสุราษฎร์ธานีเป็นจังหวัดสุดท้าย ซึ่งจะปั่นในวันที่ 30 มีนาคมนี้ ส่วนรายได้ทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายครับจะมอบให้กับโรงพยาบาลศูนย์มะเร็งที่ดูแลผู้ป่วยมะเร็งยากไร้จำนวน 9 โรงพยาบาลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 อีกทั้งเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนตระหนักถึงพิษภัยของโรคมะเร็ง ส่งเสริมการออกกำลังกาย เพื่อลดความเสี่ยงจากโรคภัยต่างๆ ส่วนยอดบริจาคล่าสุดนะครับอยู่ที่ 1.2 ล้านบาทนะครับ
ซึ่งตลอดเส้นทางที่ผ่านมาได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจึงอยากขอบคุณทุกกำลังใจที่ร่วมกันบริจาคคนละเล็กคนละน้อยเพื่อเป็นพลังยิ่งใหญ่ส่งให้ผู้ป่วยมะเร็งพ้นวิกฤตไปให้ได้และแม้กิจกรรมจะสิ้นสุดในเดือนมีนาคมแต่ผู้มีจิตศรัทธายังสามารถบริจาคเงินช่วยเหลือผ่านบัญชีธนาคารได้จนถึงกลางเดือนพฤษภาคมและสามารถติดตามกิจกรรมรวมถึงรายละเอียดการบริจาคได้ที่เพจหมอหมูสู้มะเร็ง
ร่วมของโครงการนี้ได้ ไม่ว่าท่านจะมีส่วนร่วมโดยการบริจาคนะครับ หรือแม้แต่ท่านจะทำการแชร์ข้อมูลออกไป การแชร์ข้อมูลของท่านเป็นการบอกบุญอย่างหนึ่งนะครับ ท่านก็มีส่วนร่วมของบุญกุศลครั้งนี้ได้ด้วยกันนะครับ และท่านสามารถเข้าไปติดตามข้อมูลได้ที่เพจหมอหมูสู้มะเร็งนะครับ เพื่อที่จะป้องกันว่าอาจจะเกิดมิจฉาชีพได้ว่าอาจจะมีบัญชีปลอม อาจจะมี QR code ปลอม ท่านไปดูได้ที่เพจหมอหมูสู้มะเร็งเพจเดียวนะครับ ซึ่งเพจนี้เนี่ยเป็นเพจที่ผมทำการเผยแพร่ข้อมูลทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดในการปั่นจักรยาน ภาพบรรยากาศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นศาลากลางในจังหวัดต่างๆ ที่ผมได้ไปทำกิจกรรมนะครับ ท่านเข้าไปดูได้ที่เพจหมอหมูสู้มะเร็งนะครับ ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับ เพื่อช่วยผู้ป่วยมะเร็งยากไร้ให้พ้นจากวิกฤตครั้งนี้ไปได้ครับ
ด้านว่าที่ร้อยตรีธนสารแดนไทยวัย 59 ปี ป่วยด้วยโรคมะเร็งลำไส้ส่วนตรงลุกลามไปยังตับ และเป็นหนึ่งในทีมงานที่มาร่วมปั่นจักรยานในครั้งนี้เล่าว่าตนเป็นผู้ป่วยมะเร็งคนหนึ่งนะครับเข้าใจความรู้สึก ดีว่าผู้ป่วยมีความหดหู่และกังวลมากแค่ไหน อีกทั้งการรักษาต้องใช้ระยะเวลาและมีค่าใช้จ่ายทั้งค่ายาค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปโรงพยาบาล จึงอยากจะช่วยเหลือและให้กำลังใจผู้ป่วยที่กำลังลำบาก ซึ่งก่อนหน้านี้ที่จะเข้าร่วมโครงการตนก็ได้ปรึกษาแพทย์ที่ทำการรักษาแล้วว่าจะเป็นอันตรายหรือไม่ เมื่อแพทย์บอกว่าทำได้ โดยให้ทำเท่าที่ร่างกายรับไหวที่สำคัญนะครับ ตนใช้รถจักรยานยนต์ขอไปครับใช้รถจักรยานไฟฟ้าในการปั่นซึ่งช่วยผ่อนแรงได้มากครับ
มีเพื่อนที่เป็นรุ่นพี่เนี่ยพี่นักรบ พี่อดุลท่านเห็นว่าเขามีจักรยานมอเตอร์อยู่ด้วยก็เลยให้จักรยานมอเตอร์มาเพื่อ support ให้ร่างกายเรานะครับก็เลยได้โอกาสตรงนี้ก็ใช้จักรยานที่มีมอเตอร์ช่วยนิดหนึ่งครับครับก็ในฐานะที่เป็นผู้ป่วยด้วยนะครับก็อยากจะให้กำลังใจผู้ป่วยมะเร็งทุกคนหากเราปฏิบัติตนตามคุณหมอนะครับดูแลรักษาตัวเองตามคุณหมอนะครับแล้วก็ไปตามนัดที่คุณหมอนัดให้ตลอดนะครับคิดว่าอายุของเราเนี่ยจะยืนยาวขึ้นก็อยากเป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยทุกคนนะครับว่าสู้ๆกับมันนะครับ
สำหรับผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคในโครงการรวมใจไทยต้านภัยมะเร็ง เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้ผ่านบัญชีธนาคารทหารไทยธนชาตเลขที่บัญชี 513-1-07940-1 หรือร่วมสนับสนุนทีมงานโครงการรวมใจไทยต้านภัยมะเร็ง ผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี 144-1-70974-5 หรือดูรายละเอียดได้นะคะที่เพจหมอหมูสู้มะเร็งค่ะ